สวัสดีค่ะ มาพบกับป๊อปปี้อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะป๊อปปี้จะพามาชมรถคันนี้เลยค่ะ รุ่น อิเซกิ นะคะ NT 540 ค่ะ ค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป๊อปปี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะจดทะเบียนปี 61 ค่ะ สภาพเนาะขายตามสภาพนะคะคันนี้ ส่วนอุปกรณ์คันนี้นะคะ ก็จะมี 2 ชิ้นนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ผานหลังค่ะ สภาพนี้เลยนะคะ ส่วนยางนะคะยางหน้ายางหลังก็เป็นยางที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ส่วนผานนะคะ ก็เป็นผานที่ติดมากับตัวรถค่ะ สภาพก็ประมาณนี้เลย สภาพด้านหลังนะคะ ด้านล่างค่ะ ตรงเบาะนะคะ ก็จะมีขาดตรงนี้นะคะ ส่วนหลังคานะคะ ก็เป็นหลังคาเดิมค่ะ ไม่มีแตกไม่มีรั่ว ส่วนสีตัวรถนะคะ ก็เป็นสีเดิมนะคะ สภาพเดิมๆเลย เสียงรถก็ประมาณนี้นะคะ ราคาคันนี้นะคะ 175,000 บาทค่ะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามนะคะ 0828765570 ค่ะ ร้านเรานะคะ ร้าน PC แทรกเตอร์ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษค่ะ ร้านเรานะคะ ติดถนนเส้นสี่เลนนะคะ เส้นกันทรมกันทรลักษ์ค่ะ ร้านเรานะคะ มีคูโบต้า มียันมานะคะ หรือว่าอุปกรณ์การเกษตรค่ะ มีเครื่องตัดหญ้านะคะ ผานพรวนค่ะ โรตารี่ค่ะ ผานบุกเบิกหรือผานขุดมันนะคะ หรือว่าเครื่องอัดเฟืองนะคะ ย้ำอีกทีนะคะ หากลูกค้านะคะสนใจนะคะ อยากสอบถามค่ะ 0828765570 นะคะ ค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ